มีพระปลอมผู้หนึ่งออกบิณฑบาตในเมืองโดยอาการที่สำรวม ในขณะนั้นพระราชากำลังเสวยกายอาหารอยู่เหลียวลงมาเห็นเกิดความศรัทธา ก็เลยไปนิมนต์พระปลอมนั้นมาใส่บาตร พอจะพระปลอมรับบาตรแล้วพระปลอมก็จากไป พระราชาก็ได้สั่งให้เสนานี่ให้ติดตามพระรูปนี้ไปเพื่อมื้ออื่นสิได้นิมนต์มารับบาตรพะนะเสนาก็เลยนำพระปลอมรูปนี้ไป โจรไปถึงกระท่อมอันหนึ่งเห็นพระปลอมใส่เสื้อผ้าก็เกิดความสูนในบัดที่นี้สิจับพระปลอมนี่ไปลงโทษในวัง ก็โดยเสนาเห็นเมียของพระปลอมนี่กำลังท้องอยู่เกิดความสงสาร ก็ได้ได้ขับไล่สองผัวเมียนี่ออกจากเมืองไป บักคันโดนพระราชาก็ได้ได้สวรรคต จิตของพระราชาไปอยู่เทิงสวรรค์สันดาวดึงส์ ก่อนที่สวรรคตก็ได้กำชับเอ่อเสนาว่า ให้ใส่บาตรอุทิศส่วนกุศลให้เฮาในเด้อพะนะว่า บ่คันโดนก็มีพระปัจเจกพุทธเจ้ามารับบิณฑบาตในเมือง เสนาก็เลยไปนิมนต์พระรูปนั้นมารับบาตร ด้วยจิตใจที่คิดไปว่าพระองค์นี้ปลอมแท้ๆพระองค์นี้ปลอมแท้ๆพะนะว่า จิตของเสนาผู้นี้ก็เลยได้ตกสู่นรก นี่แหละเขาจังว่าเฮ็ดบุญกับพระปลอมขึ้นสวรรค์เฮ็ดบุญกับพระอรหันต์ตกนรก